มาดูเทคนิคการขัดผิวเล็บผงกระจก อันดับแรกก็ทาเบสให้ครบทุกนิ้ว อย่าขัดเลย เอ้ย อย่าทาเลยเด้ ทาไปเรื่อยๆ เมื่อยก็หยุด ถ้าบ่หยุดเดี๋ยวมันจะเตลิด ทาไปอีก นั่นแหละ ทา ทา แล้วก็เองก็มาทาสีพื้นตามที่ต้องการ วันนี้จะทาเป็นสีแชมพู สีแชมพูเขาเรียกสีแชมพู สีสุขภาพดี แล้วก็มียิงปืนนะ ทาครบทุกนิ้ว ทาไปก่อนชั้นแรก ทาไปเรื่อยๆ เมื่อยก็หยุด ทาไปแล้วก็นั่งแคะขี้เล็บให้มันได้ นั่นแหละ ทาทาแคะแคะ อ้าว ทีนี้ทาเสร็จแล้วก็อบ พอได้เวลาแล้วก็มาทา ทาเคลือบเงาท็อป ทาให้ครบทุกนิ้วนะ อย่าทาเตลิดนะ แล้วก็เอาผงวิเศษมาขัดแผล เออ ไม่ใช่ ผงขัดเล็บสีแชมพูมาขัด ผงขัดเล็บกระจก รับรองเงาส่องนี่สะท้อนถึงดาวอังคารเนี่ย เหี้ย รถกู แล้วก็ขัดไปเรื่อยๆ เอาให้ครบทุกนิ้ว ขัดไป ขัดไป ขัดให้เห็นตัวเลขเด้อ ไม่เห็นตัวเลขงวดหน้านี่จะไม่ได้ถูกเด้ ขัดไปเรื่อยๆ ขัด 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 นั่นแหละ ขัด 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 ขัดเข้าไป เงายังทีนี้ ยังบ่ทันเงา ขัดเข้าไปอีก ขัด ขัด ขัดให้มันเงา เอาจนเมียพอใจ เป็นให้ทุกอย่างแล้ว จะเอาอะไรอีก เป็นทั้งผัว เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งเพื่อนสาว เป็นทั้งช่างทำเล็บ เอา ขัดเข้าไปนั่น เขายิงกูแล้ว เอาก็ขัดไปเรื่อยๆ ขัดไปให้ครบทุกนิ้ว พอครบทุกนิ้วแล้ว เองก็มาทาท็อป ทาเคลือบเงา จะเอาเงาส่ำไหนก็ทาไป ทาให้มันครบทุกนิ้วเหมือนเดิม ทาไป เอาให้เงาวับไปเลย ส่องทีเห็นแตดเมียเลย เอาครบทุกนิ้วแล้วก็เวฟ แล้วก็เอาออกมาแดก นั่นแหละ เงาวับ เห็นเงาหัวล้านกูน่ะ